และนี่ก็คือสกัด mage สาวหน้าใหม่พร้อมเซต combo item สุดโหด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงบางเป็นกระดาษ เอ สี่ เลยนะน่ะ
มาพร้อมกับ rune เจาะเวทขั้นสุดยอด
สู้ๆนะ กูหมายถึงคนในทีมอ่ะ
อุ๊ยตายไว้แหกอีหลอกสกัดเองค่ะ
กูบอกแล้วว่านี่คือ mage สาวหน้าใหม่
เมดสาวที่หน้ามึงอ่ะ
และสำหรับใครที่ต้องการจะเติมคูปองนะคะกันนี้เลยเพจพ่อมด Clever Pay ค่ะสะดวกปลอดภัยล้วนแล้วไม่ใช่แค่ Open ไอ ดี เท่านั้นค่ะช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่เจมได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง
มึงจะฟันมาหลอดอีกกี่รอบก็ได้แต่กูขอตบอีนี่รอบเดียวพอมันใส่เสียงมันเหลือเกิน
เป็น mage สาวหน้าใหม่ค่ะชื่อสกอตชียินดีที่ได้รู้จักนะพี่มูหลาด
ฟึบฟับฟึบฟับ เฮ้ยไปแล้วเว้ย โอ้โห
หมัดดึงไปนะพี่มูหลาดพี่มูหลาดค่ะ
โอ้โห โอ้โหหมัดเดียวไส้ติ่งกูแทบแตก
อุ๊ยตายอีดอกเจอ
โอ้ยอีดอก
mage สาวด้วยกันดึงมันมาเลยค่ะแกก็สวยเพื่อนเพื่อนสาวสวยจะกูผลักออกไปทำไมเพื่อนสาวแทงให้หน่อยได้ไหมขอหมัดเดียวได้ไหมละหมัดเดียวได้ไหมแล้วว้าวล่ะ
ได้ดึงวิญญาณดูดวิญญาณ อ้าว ไปละเฮ้ยผลักออกทำไมวะ เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยตายไว้แหกเพื่อนสาวตายให้กูตีคลิปต่อดีกว่า
สกอตจี้มาแล้วค่ะ
โอ้โหไป
ยิง
ฟาด
แล้วโว้ย
เฮ้ย
นะเอาหายไปไหนละมูหลาดโอ้โหมูเลนก็ได้ว่าไงฮายาเตะพอรูปเหล่อสนใจกินหมัดสกอต
เจ๊ เป็นโกโกวา ไปแล้วโกโกวา กินดาวกระจายกูก่อนโกโกวาล่ะอุ้ยตายไว้แหกเพื่อนสาวเราแตกไปแล้วคลิกซี่แต่ไม่เป็นไรเรามาคลิกซี่คนดีกว่าสวย
โอ้โหเห็น
ยิง
daddy เข่าดกตรงนั้นแล้วมันอดใจไม่ไหวสกอตชี่ขอสักหมัดแล้วกันนะไปละ
ยิงไอ้จ้า มึงใครเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มึงไปเลยนะโอ้โหเสียไส้เลยกู
สกอตชี่เป็น mage สาวขี้เหงาต้องการหนุ่มๆมาเยียวยาหัวใจว่าไงฮายาเตะ
จุดโกโกวา ปล่อยกูไป อุ้ยเลิศเพื่อนสาวกูเอาบ้างมึงมานี่สวย
mage สาวอย่างเราก็ต้องซุ่มพุ่มดักกินผู
เล็ดอีดอกเอาด้วย
มึงมานี่
อุ้ย รูปหล่อแป๊ะหนึ่ง
ดูดวิญญาณ ไม่แบ่งกูเลยอีดอกพอเป็นเรื่องพูเนี่ย
เดี๋ยวทำไมพากไปพากมาเป็นคนสุพรรณไปได้วะ
ไม่รู้เลยอีดอกมึงมานี่คลิกซี่
โอ้สวยทิ้งหม
สวยมากเพื่อันสาว
ด ทิ้งหมัดกับชะนีนี่ถนัดถนัด
แหมแหมแหมมาเรียกฉันว่าชะนีอีพวก wannabe อยากเป็น maid
โอ้ยตัวสกอตชี่ก็ไม่อยากจะพูดหรอกค่ะว่ากล้ามอกของเดียนและนมของแกล็กเนี่ยใหญ่กว่าจานข้าวหมาของคนบางคนนะเนาะ
อ๋อฮะ ใช่ โอ้ยแรงไปนะสกอตชีจากแกตชีเจอ
สุดท้ายแล้วก็ชนะแบบสวยแล้วเชิดปังพร้อมเพื่อนสาวแกล็กที
ว้ายเลิศมากอีดอกสกอตชี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพากไปพากมาเสียงมันเหมือนกันได้ไงวะเนี่ย
เดี๋ยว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 ทีแรกมันคือคอนเทนต์สกัดออกของเวทใช่ปะ
ใช่ก็คือคอนเทนต์สกัดออกของเวทไง
เออแล้วทำไมช่วงหลังๆมันเหมือนคอนเทนต์เนี่ยสองเพื่อนสาวลุมสกรรมอีจานข้าวหมาไปได้วะ
แล้วสรุปอีนางนั่นเป็นนกหรือผีเสื้อวะเนี่ย